สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าไหมแท้คุณลูกค้าขาจะนำไปตัดผ้าถุงเนาะคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าไม่มีที่ตัดคุณลูกค้าให้นุ่มตัดให้ได้นะคะ คุณลูกค้านะวันนี้ค่ะ ราคานะคะผ้าไหมสวยๆเป็นผ้าไหมแท้ผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ ราคาผืนละ 2,590 บาท จากปกติ 2,990 บาทนะคะ คุณลูกค้าขาไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือนะคะ วันนี้นะคะคุณลูกค้าขาเรามีเฉดสีเขียวนะคะ พื้นสีเป็นสีเขียวสวยมากๆนะคะ รหัสกไก่2ค่ะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยค่ะ พื้นสีนะคะ เป็นสีแดงคุณลูกค้าขารหัสกไก่6ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับนะคะ เป็นสีเทาอมฟ้านะคะ พื้นสีนะคะจะเป็นสีเทาอมฟ้านะคะ รหัสกไก่8ค่ะ รวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าขากับลายหมีขั้นสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขามีแค่ผืนเดียวเท่านั้นค่ะ รหัสกไก่11รหัสกไก่11นะคะ คุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่านะคะจะชอบนะคะเป็นเขียวเลมอนนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆสดใสมากๆค่ะ รหัสกไก่12 รหัสกไก่12 สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้ เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือที่คุณลูกค้าสอบถามเข้ามาคุณลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์อยากได้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือแท้คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ทางร้านจัดให้คุณลูกค้าขาผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้ได้เลยคุณลูกค้าขายินดีค่ะเดี๋ยวนุ่มตัดให้เดี๋ยวนุ่มตัดให้คุณลูกค้าขาเดี๋ยวเรามาดูที่ผืนแรกค่ะ รหัสกไก่2จ้ะผืนนี้รหัสกไก่2คุณลูกค้าขาพื้นสีจะเป็นสีเขียวทำไมนุ่มถึงบอกว่าพื้นสีเป็นสีเขียว ทั้งผืนเลยจะเป็นสีเขียวแต่ลวดลายที่มัดหมี่คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยคุณลูกค้าขาลายผีเสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้ ลายผีเสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อเฉดสีขาวไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายใส่ได้เลยจ้ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ ให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้ยินดีค่ะ คุณลูกค้าขากับงานผ้าไหมแท้ ผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ2ตะกอสวยๆนะคะ สุดคลาสสิกผืนนี้เลยคุณลูกค้าคะพื้นสีเป็นสีเขียวนะคะ มัดหมี่ที่เกิดขึ้นเรียกว่าลายผีเสื้อคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้ค่ะ กดติดตามหรือยัง กดติดตามกด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมคุณลูกค้าคะสแกนที่ QR code ตอนนี้ค่ะ สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะทักแชทแล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะเรามาแจ้งรายละเอียดไซส์กันนะคะ คุณลูกค้าคะนุ่มหมอนุ่มใส่เอว30จ้ะสะโพก40นะความยาวผ้าถุงได้ถึง 37 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าคะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ก็ได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าทราบแค่รอบเอวไม่มีปัญหาเลยคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาผ้าถุงผ้าไหมค่ะ ผ้าถุงผ้าไหมผ้าไหมมัดหมี่ทอมือแท้นะคะ คุณลูกค้านะพื้นนี้นะคะ เป็นพื้นสีเขียว ผืนนี้นะคะ เป็นพื้นสีเขียวสวยค่ะ คุณลูกค้าคะมัดหมี่น่ารักอ่ะมีความสดใสนะคะ คุณลูกค้าขานุ่มบอกว่ามันเหมือนรูปผีเสื้อคุณลูกค้าขานุ่มขออนุญาตเรียกว่าลายมัดหมี่ลายผีเสื้อละกันเนาะถ้าคุณลูกค้าชอบผืนนี้คุณลูกค้าขา089ค่ะ 0416008 โทรเข้ามาทักเข้ามาตอนนี้ได้เลยผลิตภัณฑ์สินค้าของแถมจัดหนักจัดเต็มให้ถึง3ชิ้นเลยคุณลูกค้าขามีถุงผ้าค่ะมีผ้าเช็ดมือด้วยไม่พอคุณลูกค้าขามีผ้าพันคอขาวม้าให้ด้วยนะคะปลายฝนต้นหนาวนี้คุณลูกค้าขาดูแลห่วงใยคุณลูกค้าเป็นพิเศษนะคะแถมผ้าพันคอขาวม้าไปให้ใช้อีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าขาแถมหมดนี้เลยละกันเนาะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 รับผืนนี้นะคะบอกว่ารับนะคะผ้าไหมแท้มัดหมี่ทอมือ2ตะกอนะคะคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายผีเสื้อนะคะพื้นสีเป็นสีเขียวโอเคนะคะคุณลูกค้าขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะมีแค่ผืนเดียวเท่านั้นคุณลูกค้าขาเพราะว่าปกติมัดหมี่แบบนี้จะมี2ผืนนะคะผืนต้นนะคะคุณลูกค้าขาผืนต้นขายไปแล้วนะคะหมดแล้วคุณลูกค้าขา 2,990 บาทนะคะวันนี้คุณลูกค้าขาเหลือผืนปลายนะคะเป็นผ้าถุงนะคะปลายไม้คุณลูกค้าขาวันนี้ลดพิเศษสุดๆ 2,590 บาทรวมไปถึงของขวัญของฝากนะคะสุดพิเศษแบบนี้แถมให้ฟรีคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะโทรเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มนะคะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมขอบคุณค่ะ